น้าหนึ่งแหแก้คันนะครับท่าน จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ น้าหนึ่งนะเป็นหนึ่งแหแก้คัน เอาแล้วครับ อืม บ่หลายครับบ่หลาย บ่นักเลยครับ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จักบาทจักบาทแน่ โดดแหออกแหไปเลย มาแล้วครับเป็นหนึ่งแหแก้คันครับท่าน สุดยอดโยชิมือ ปลดปลานะครับ นี่มือแหครับ บ่อครับไม่รู้บ่อใครนะครับตอนนี้
บ่อธรรมชาติ ปาดเอาตัวยาวๆนะออกก่อน ปล่อยก่อนไป เหมือนปลาตะโกกเลยวะ